ဝဲခင်တို့ပါရပါ
สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยและชาวไทยใหญ่ทุกท่านสวัสดีพี่น้องสปปลาวด้วยนะครับวันนี้มีข่าวหลายพื้นที่นะครับวันที่หนึ่งเดือนพฤศจิกายนปีสองพันยี่สิบสองนะครับ เมื่อวานนี้กลุ่มปกป้องประชาชนกลุ่ม พี ดี เอฟ ท้องถิ่นที่อยู่ในพื้นที่เมืองคินอูหรือกองสกายนะครับ ใช้โดรนเข้าโจมตีสถานีตำรวจที่มาตั้งอยู่กลางใจเมืองขินอูนะครับกลุ่มน้องๆเยาวชนใช้โดรนติดกับระเบิดแล้วโยนลงใส่ทหารมินองไลน์ที่กำลังเฝ้าเวรยามอยู่สองนายเสียชีวิตทันทีนะครับแล้วอีกหนึ่งนายบาดเจ็บสาหัสนะครับส่วนที่เหลือก็วิ่งหนีออกจากสถานีตำรวจนะครับนี่ก็มีทางทหารหรือตำรวจมินองไลน์ที่มาประจำการอยู่ในพื้นที่เกือบสี่สิบกันนายนะครับ
ရော ကို ဒီကိုနော်ဒါလေး နဲ့တစ်ခုပြောကြတယ်ခွဲထား
พี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่รอบใกล้เคียงต้องวิ่งหนีออกจากพื้นที่นะครับเนื่องจากกลุ่มน้องๆเยาวชน
ခံစားကြည့်လိုက် တစ်လုံး ပဲထောက်မယ် တစ်လုံးပဲ တစ်လုံး ပဲ ခံစားကြည့်လိုက် တစ်လုံး ပဲခံစားကြည့် လိုက်ဗျာကွက်တီပဲ တစ်လုံး နဲ့ကွာ
ใช้โดรนโยนระเบิดลงไปประมาณสองลูกนะครับทำให้ทหารมินองไลน์เสียชีวิตทันทีสองนาย
ကွက်တီဗျာ
ที่อยู่ในพื้นที่เมืองขินอูนะครับกลุ่มน้องๆเยาวชนกลุ่ม พี ดี เอฟ เริ่มจะเข้าโจมตีอย่างหนักนะครับช่วงนี้ใช้โดรนติดกับระเบิดไปโจมตีหลายพื้นที่นะครับทำให้กองกำลังทหารมินองไลน์เสียชีวิตหนึ่งนายสองนายอยู่บ่อยครั้งนะครับที่อยู่ในพื้นที่เมืองขินอูก็มีสถานีตำรวจหลายแห่งด้วยกันครับแล้วกองกำลังทหารมินองไลน์มาตั้งแคมป์ตั้งฐานอยู่ในพื้นที่หลายฐานด้วยกันครับตอนนี้กลุ่มน้องๆเยาวชนที่อยู่ในพื้นที่ภาคสกายเริ่มจะเข้าโจมตีอย่างหนักนะครับเนื่องจากกองกำลังทหารมินองไลน์ อาจจะวางแผนอะไรบางอย่างอยู่นะครับแอบเสริมกองกำลังเข้ามาอยู่บ่อยครั้งแล้วมาสร้างสถานีหลายพื้นที่ด้วยกันทำให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆอยู่กันอย่างลำบากนะครับ หลังจากนั้นเราไปต่อกันอีกพื้นที่หนึ่งนะครับทางตะวันตกของเมืองขินอูนะครับกลุ่มปกป้องประชาชนกลุ่ม พี ดี เอฟ ท้องถิ่นรู้ว่ากองกำลังทหารมินองไลน์จะใช้รถขบวนเข้ามาในพื้นที่ประมาณสองคันนะครับมีทหารเกือบสี่สิบนายนะครับกลุ่มน้องๆเยาวชนใช้โดรนโยนระเบิดลงใส่รถขบวนทหารมินองไลน์ที่จะเข้ามาสมทบทัพตัวเองที่อยู่ในพื้นที่นะครับนี่ก็เป็นกลุ่มน้องๆเยาวชนกลุ่ม พี ดี เอฟ นะครับก่อนที่จะเข้าโจมตีสถานีวางแผนกันไว้หลายที่หลายทางนะครับเพื่อป้องกันทหารมินองไลน์จะเสริมกองกำลังเข้ามาในพื้นที่นะครับแต่สุดท้ายกองกำลังทหารมินองไลน์เสริมกำลังเข้ามาในพื้นที่ในช่วงเวลาเที่ยงกว่าๆนะครับกลุ่มน้องๆเยาวชนใช้โดรนโยนระเบิดลงไปอีกครั้งหนึ่งนะครับทำให้กองกำลังทหารมินองไลน์เสียชีวิตไปหกนายบาดเจ็บอีกสองนายนะครับเมื่อวานนี้สองพื้นที่ด้วยกันทำให้กองกำลังทหารมินองไลน์เสียชีวิตไปแปดนายแล้วบาดเจ็บอีกสามนายด้วยกันครับที่อยู่ในพื้นที่กองสกายทางตะวันตกของเมืองขินอูนะครับนี่ก็มีการสู้รบกันเกิดขึ้นอยู่ทุกวันนะครับพี่น้อง เราไปต่อกันในพื้นที่รัฐกะชินอีกครั้งหนึ่งครับเมื่อวันที่สามสิบที่ผ่านมา ทางกะชินร่วมกับกลุ่ม พี ดี เอฟ บุกเข้าโจมตีทหารมินองไลน์อย่างหนักนะครับที่เสริมกำลังเข้ามาใกล้กับฐานกะชินที่ดอยอาดาบัมนะครับแล้วมีการสู้รบกันเกิดขึ้นอย่างดุเดือดทำให้กองกำลังทหารมินองไลน์เสียชีวิตไม่ต่ำกว่าสิบเจ็ดนายนะครับแล้วบาดเจ็บอีกจำนวนมากที่มีการสู้รบกันเกิดขึ้นในพื้นที่นะครับแล้วกองกำลังทหารมินองไลน์ทั้งสองร้อยนายติดอยู่กลางป่ากลางเขานะครับแล้วทางกะชินมาวางแผนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับกลุ่ม พี ดี เอฟ เข้าโจมตีเมื่อวานนี้นะครับในช่วงเวลาบ่ายโมงกว่าๆที่ทหารมินองไลน์ติดอยู่กลางป่ากลางเขานะครับแล้วมีการสู้รบกันเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งทำให้กองกำลังทหารมินองไลน์บาดเจ็บไปหลายนายนะครับแต่ทหารมินองไลน์ก็ยิงตอบโต้ออกมาจากพื้นที่นะครับใช้ทั้งปืนใหญ่ปืนเล็กยิงสวนกลับออกมาจากพื้นที่นะครับแล้วมาถูกใส่กลุ่มปกป้องประชาชนกลุ่ม พี ดี เอฟ บาดเจ็บไปหลายนายนะครับที่เข้าโจมตีเมื่อวานนี้ในช่วงเวลาบ่ายโมงกว่าๆนะครับทางกะชินร่วมกับกลุ่ม พี ดี เอฟ บุกเข้าโจมตีอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นกองกำลังทหารมินองไลน์ใช้เฮลิคอปเตอร์เข้ามาโจมตีช่วยในพื้นที่นะครับมีการสู้รบกันเกิดขึ้นประมาณสามชั่วโมงนะครับพี่น้องชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆได้รับบาดเจ็บล้มตายกันไปจำนวนมากนะครับแล้วทางกะชินเสียชีวิตไปสองนายบาดเจ็บอีกสามนายด้วยกันครับแล้วกลุ่มปกป้องประชาชนมีการเสียชีวิตเกิดขึ้นในพื้นที่นะครับเนื่องจากกองกำลังทหารมินองไลน์ใช้เฮลิคอปเตอร์เข้ามาโจมตีช่วยในช่วงเวลาสามโมงกว่าๆของเมื่อวานนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับในพื้นที่รัฐกะชินมีการสู้รบกันเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ยี่สิบที่ผ่านมานะครับจนถึงวันนี้วันที่หนึ่งก็ยังสู้รบกันเกิดขึ้นอย่างดุเดือดนะครับทางกะชินเริ่มจะเข้าโจมตีอย่างหนักนะครับอาจจะโกรธแค้นที่ทหารมินองไลน์ใช้เครื่องบินขับไล่เข้ามาโจมตีงานคอนเสิร์ตเมื่อวันที่ยี่สิบที่ผ่านมานะครับทำให้พี่น้องชาวกะชินล้มตายกันไม่ต่ำกว่าร้อยกว่าคนนะครับแล้วบาดเจ็บอีกจำนวนมากตอนนี้ทหารกะชินได้ประกาศเตือนพี่น้องชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆให้อยู่ระมัดระวังกันนะครับทางกะชินได้ออกมาประกาศเตือนนะครับว่าจะบุกเข้าโจมตีทหารมินองไลน์อย่างหนักนะครับตอนนี้สงครามเริ่มจะโจมตีทุกรูปแบบที่อยู่ในพื้นที่รัฐกะชินนะครับทหารกะชินหรือกลุ่มปกป้องประชาชนมีอยู่หลายกลุ่มด้วยกันนะครับตอนนี้เริ่มจะร่วมมือกันจะบุกเข้าโจมตีฐานทัพมินองไลน์ที่อยู่ในพื้นที่รัฐกะชินทุกพื้นที่นะครับกองกำลังทางกะชินได้ออกมาประกาศเตือนพี่น้องชาวบ้านอย่าอยู่ใกล้กับพวกมินองไลน์นะครับถ้าไม่อย่างนั้นอาจจะโดนลูกกระสุนไปด้วยนะครับที่อยู่ในพื้นที่รัฐกะชินตอนนี้เริ่มจะดุเดือดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่น้อง เราไปต่อกันในพื้นที่ลัดกยานะครับทางตะวันตกของเมืองลอยก่อเมื่อวานนี้มีการสู้รบกันเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับเนื่องจากทหารเคหรือ KNDF บุกเข้าโจมตีอย่างหนักนะครับเมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมาเข้ายึดฐานทหารมินองไลน์ได้อีกสองฐานนะครับแต่เมื่อวานนี้ทหารมินองไลน์บุกเข้าไปในหมู่บ้านนะครับแล้วไฟจุดเผาบ้านเรือนพี่น้องประชาชนหรือขับไล่พี่น้องชาวบ้านให้ออกไปจากพื้นที่นะครับแล้วทหารเคหรือ KNDF บุกเข้าโจมตีอย่างหนักมีการสู้รบกันเกิดขึ้นประมาณหนึ่งชั่วโมงทำให้ทหารเคหรือ KNDF บาดเจ็บล้มตายกันไปหลายนายนะครับเนื่องจากกองกำลังทหารมินองไลน์เนื่องจากทหารมินองไลน์ใช้ทั้งปืนใหญ่หรือรถถังเข้าไปในพื้นที่นะครับแล้วทหารเกือบหนึ่งร้อยนายมีการสู้รบกันเกิดขึ้นแต่ทหารเคหรือ KNDF ต้องถอนกองกำลังออกมาจากพื้นที่นะครับเนื่องจากทหารมินองไลน์อยู่ในพื้นที่ได้เปรียบกว่านะครับอยู่ในหมู่บ้าน ทหารเคหรือ KNDF บาดเจ็บล้มตายกันไปหลายคนนะครับต้องถอนกองกำลังออกมาจากพื้นที่แล้วทหารมินองไลน์เอาไฟจุดเผาบ้านเรือนพี่น้องประชาชนเกือบไปทั้งหมดนะครับแล้วมาตั้งฐานอยู่ในพื้นที่ตอนนี้ในพื้นที่รัฐกยาใกล้กับเมืองลอยก่อมีการสู้รบกันเกิดขึ้นอย่างดุเดือดอีกครั้งหนึ่งนะครับกองกำลังทหารมินองไลน์พยายามจะใช้เครื่องบินขับไล่เข้าโจมตีในพื้นที่รัฐกยาเช่นกันนะครับพี่น้องยังไงค่อยติดตามกันต่อไปนะครับถ้าเกิดพูดไม่ชัดหรือไม่สุภาพต้องกราบขออภัยพี่น้องทุกท่านทุกคนด้วยนะครับขอบคุณครับไม่สงค่า